ไปมันจะติดแบนในแคมเรา
ไม่
จะได้เอาออกได้แล้วมันจะได้ไม่เป่า Line Ranger พูด
พูดไง สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Line Ranger นะครับ มาเล่นสู้กับ Chopper Kung นะครับ แต่เอ้ยลืมไป Chopper Kung สู้ไปแล้ว มาดูตัวกันเลยครับโจมตี100,000เลือด1 ล้าน1 ใน 4ชิชิ โจมตี200,000ตัวอื่นก็กากๆอยู่ มา เราต้องลงมาสู้กันโหมดต่อสู้ vs นะครับ vs location ของคนอื่น พี่เร็วๆอืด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  มาแล้วคลัช ใช้หมดเลย ใช้คุงใช้คุง ใช้คนที่ชื่อว่าคุงนะคลัช แล้วเราก็ต้องเริ่มเล่นกันเลยคลัช หัวนิ่งๆมันเป็นแค่หัวนิ่งๆคลัชเริ่มคลัช เครื่องแหลกมากเลยครับ
แหลกหรือลื่นนะ
แหลก
ฮะ
แหลก
หรือลื่น
แหลก
แหลกเหรอ จริงหรือ เออแหลกจริงว่ะ หรือว่าถ่ายโทรศัพท์มัน
หายนี่แหละ
มันแหลกกว่าโทรศัพท์หรือเปล่าเวลาถ่ายวิดีโออะ
เพราะว่ามัน
หรือว่าแหลกกว่า ลื่นกว่า
เอาเรื่องกว่า ชัดกว่า นี่ครับ ดูคลัช ไม่ได้ละคลัชถ้ามันหยุดก็หยุดบ้างละคลัช เอาเมาส์หายเฮ้ยเมาส์ไปไหน เฮ้ยมองไม่เห็น
<laughs> มันลายมันลาย
เมาส์อยู่ไหน
ถ้าเราเจอ
กดตัวไม่ได้เลย
แล้ว
มาแล้วคลัชกดแล้วคลัช ทำไร อ๋อตีตีตีบุ้มบุ้มบุ้ม
เดี๋ยวต้องทำความดีให้เรื่องมา
โจมตีไปแล้วคลัช โอ้ มาชนะแล้วคลัช ชนะอย่างราบคาบ ชนะอย่างราบคาบเลยนะครับ ชนะหนึ่งติดต่อกันสอง ชนะสอง ตื่นดึนตีดึนดึน
แล้วว่าภาพชัดกว่าโทรศัพท์
ใช่
หรือเปล่าวะเราคิดเองหรือเปล่า
ชัดกว่า
หรือว่าจอมันใหญ่กว่า เกี่ยว
พรีเมียมกัจฉาพูตัวเฮีย
เหี้ยอะไร
พูตัวแดง พูแปลว่าขี้ไม่ใช่เหรอ เนี่ยพูน่ารัก ต้องกากแล้ว
นี่วิดีโอยังไม่จบเลยนะเนี่ย
นะ นี่ อยู่ด่าน120เอาซูมออกไงวะลืมไปวะซูมออกไม่ได้ ตีนะอ้าวเกมนี้ Inventory ด่านบอสช้างน้อย นี่ครับ ใช้ได้แล้วครับ
ไม่รู้ จอสว่างแล้วเห็นไหม เดี๋ยวมันสว่างเรื่อยๆบอกแล้ว
เหมาะกับเสียงเพลง PB Music มาได้ auto ไปเลยปล่อย auto ไม่ต้องเล่นเดี๋ยวเล่นเอง
แล้วมันเพื่ออะไรอ่ะแล้วมันจะ
ยังไงก็ชนะหรือเปล่า เพราะมันโหดมากด่านนี้บอส มาเอา auto ออกก่อน ชอบออกตัวอากาศต้องเล่นเอาเอง ออกไปแค่ตัวเดียวเดี๋ยวก็ชนะแล้ว
เฮ้ย วิดีโอแสงสาม ลบไปสิ
โดนเกือบชกมาพี่
หลบหลวงพ่อด้วยแบบ
แล้วโดนนะครับเครื่องระเบิด
มาบอกเครื่องระเบิด
ระเบิด คลัช วู้ ชนะแล้ววู้ วู้ วู้ พอง ซินดี้ไอ้โกเกีย โกเกียซินดี้ ว้าว ตัวระดับพรีเมียมเต็มเลย ระดับ
จริงเหรอ
เนี่ยสีทอง จุบไม่ให้มองเห็นไม่มีอะค่ะไม่มีไม่ใช่อะค่ะ มันตีเนาะ เฮ้ยเร็วกว่าโทรศัพท์เยอะเลย
ก็บอกให้ ลงไปอย่ากด อ้าวสวยสวยอะไรวะถ่ายในคอมปะเนี่ย สวย ได้ทีมวิน
Red team win
เออมี ระเบิดหนึ่งทีนะ
Blue team win นี่นะครับ ชิชิปะทะชิชิ เราต้องลองไปไฟกับเพื่อนก่อนดีกว่าแต่ก่อนหน้านั้นเราต้อง โอ้ แหลกเสือ มาแล้วค่ะ
<laughs>
เหมาะมาเฮ้ยปิดเสียงอะไรเชื่อมันเบา
อาจจะฟังเหรอ
ไม่ฟังอาจจะฟังอะไรเชื่อ เดี๋ยวไปฟังเสียง หยุดดิ
เดี๋ยวเรายังหยุดไว้ตอนเวลาเสียงดังเต็ม100%ก็อยู่เลย พูดอะไรดีถ่ายรูป
โอเคนะครับสุ่มกัชชา 100S F 100F เน็ตอื่นมาก
H เฮ้ยดู Chanel โฟกัสลองเปรียบเทียบว่าไหนแหลกกว่าเนาะอัน ว่า Chanel ไหน
กัชชาอีกครับ
กัดน้อยนะ
กัชชา กัดน้อ
อันพูดถึงกัดหน่อยให้วิดีโอจะได้
ย มาดูนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูนะคะโฟกัสนะครับคนรู้จักคนที่ว่ากัสหรือเปล่าคะ ใครเนี่ยนิโม่น่ารัก นิโม่ปุปุยน่ารักเหือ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 ไฟเปล่าโม่เหือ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  โม่ต้องตายฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า นี่โม่ต้องตาย จะไปฆ่าโม่ เร็วพวกเราออกไปลงโม่เร็ว โม่ไม่ยอมออกตัวเร็วเร็ว เอ็นออกไปครับวิ่งไปแล้วเอ็นวิ่งไปทีบแล้วครับ นัดเดียวจอด
แหลกกว่าเยอะตรงเนี้ยอาร์ตว่าแหลกกว่าหรือเปล่า ตอนเวลามันเลื่อนนะจะเห็นว่าแหลกกว่าเห็นไหม
นี่ จุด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 
แต่เครื่องลื่นว่ะ
ติดตีนดิน
เครื่องการนี่ควานพอปะเนี่ย ฮะ
ไม่ ดูโอ
<laughs>
นี่ครับ นิตยฟาร์มใครก็ไม่รู้ต้องไปสู้เขาครับเราต้องท้าทุกคนท้าไปก่อนแล้วค่อยตายทีหลัง
ฮัทชนะแหลกกว่าหรือเปล่าอัดมาดูอัดว่าอันไหนแหลกกว่าอัดดู
กัด
อัดดูนี่ เดี๋ยวเราเอาไปให้ดูดีกว่าอัดไม่ครับอัดดูดูนะ ไอ้มองนี้ นะแหลกกว่าหรือเปล่า
แหลกกว่า
อัดลองดูอย่าเพิ่งพูดดินี่ดูก่อน
ช่วงนี้แหลกกว่า
ไหนดูเฉย
ดูแล้วไม่มีเวลาดูเลย
ไม่มีเวลา
มันมาแล้ว
ไม่มีเวลา
มันมาแล้วเร็วๆ
ต้องดูของเกม อันนี้ลื่น
บอกออกไปแล้วครับ ยิง โอ้จะเลื่อนไปทำไม ออกเร็ว
อันนี้ลื่นสุดๆ ลื่น มันลื่นแบบนี้ป่าวะ
นี่ก็แหลกอยู่
เฮ้ยผงนี่มันใช้อะไรวะเนี่ยโคตรลื่นเลย
โอ้ย
เห็นไหมหาเรื่องเดี๋ยวท่านล้มมันจะปวด
โอ้จะแข่งอะไรนักหนาจะแพ้เหรอจะมาแข่งทำเบื้ออะไร เอ้ยแข่งเลยกูไม่แข่ง เฮือแพ้แล้ว
ยิ่งหนู
โอเคนะครับ ขอจบเพียงวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะวันนี้ก็ได้ไปดูตัวแล้วก็ไปไฟกับคนอื่นเต็มๆเลยนะคะ
อ่ะจบแล้ว
จบแล้วครับบ๊ายบายครับ